ทก็พร้อมที่จะเดินทางแล้ว ทริปสามวันไปขับรถกว่าจะถึงสามวันไปถึง LA ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางกัน เราก็ขับรถมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วโหรถติดเมื่อกี้ติดเป็นชั่วโมงก็ที่จริงก็น่าจะถึงประมาณสามสิบนาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงดู ดูแพทอยู่ไหนเนี่ย อยู่คาเมลเนาะตอนนี้แค่มาถึงแค่คาเมล ยังไม่ไปถึงยังไม่ไม่ยังไม่ถึง LA นะทริปทริปนี้เป็นทริปทริปที่จะเดินทางไป LA ลอสแอนเจลิสแต่ใช้เวลาการเดินทางเท่าไหร่รู้ไหมสามวันในการเดินทางไป LA ก็คิดเอาเองแล้วนะว่าจะ stop กี่ stop คนอื่นเขาขับรถไปแค่วันเดียวก็ถึงหกชั่วโมง ฉันขับรถสามวันก็จะถึง LA นี่ดูบรรยากาศซะก่อนแพทโอ้ทะเลสวยมากอากาศดีมากช่วงนี้ใกล้ช่วงนี้จะ summer แล้วไง อากาศนี่นี่ถ้าเกิดถัดไปอีกเดือนหนึ่งนะ จะ summer นี่จะอากาศจะดีดีกว่านี้อีก อันนี้ยังหนาวอยู่นะเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่ คนเขาก็มาปิกนิกกันนู่นนู่น โอ้บรรยากาศสุดยอด สวยงาม เดี๋ยวเราจะขับรถไปอีกที่หนึ่งแล้วเราก็จะไป ตั้งแคมป์ปิกนิก แพทเตรียมอาหารมาแล้ว แพทเตรียมอาหารมาเต็มตะกร้าเลยมีผลไม้แต่ก็กินได้แค่วันเดียวเพราะเราไม่มี cooler ในการในท้ายรถในการใส่อาหาร ก็เตรียมแค่กินวันนี้วันเดียววันอื่นก็จะไปกินที่ร้านอาหารกัน ดูแพทแต่งตัวมาซะก่อน ให้ดูแพทแต่งตัว <laughs> summer สุดๆเนี่ยกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเห็นไหมเห็นรองเท้าไหมอ่า อืม จัดเต็มจัดหนัก บรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
โอ้กลิ่นไอทะเลเลยอ่ะ โอ้คิดถึงเมืองไทยเลยนี่บรรยากาศรอบๆ อันนี้ยังอยู่คาเมลอยู่นะ ยังไม่ไปถึง LA ดูบรรยากาศสวยงามมากไปจุดที่สองที่แพท stop ก็คือที่ไหนเอ่ย ที่คาเมลเหมือนเดิมแหละขับมาอีกหน่อยหนึ่งมันจะเป็น park เออ park ชื่ออะไรจำไม่ได้พอยพอยอะไรสักอย่างไงนะเขาบอกแล้วจำไม่ได้ลืมภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูวิวสวยมาก บรรยากาศดี บรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีมากดู ถึงจะมีขี้ขยะนะ แต่น้ำใสกิ๊กเลยนะ น้ำนี่ใสสุดๆ ดูดิ แต่มันจะมีพวกพวกกากอะไรนะไอใบไม้ที่มันร่วงน่ะเพราะทะเลมันซัดมาตรงนี้ไงเป็นเป็นหาดมันก็เลยซัดเข้าฝั่งซัดเข้าฝั่ง แต่ก็อากาศดีบรรยากาศดีก็ยังอากาศก็ยังเย็นๆบ้าง แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้อนมาก พอได้พอไหวพอไหว อืมคนเขาก็มาปิกนิกกัน รถมันจะชนแพท มานะ รถยังมาชนตูดฉันนะ ตูดฉันก็ยิ่งเล็กๆอยู่นะจ๊ะ
บรรยากาศรอบๆ หิวแล้วตอนนี้แพทเตรียมตะกร้าปิกนิกมา มีทั้งกาแฟมีทั้งอะไรอาหารเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะไป ตั้งโต๊ะปิกนิกกัน ไม่รู้จะกินในรถหรือจะหาที่นั่งกินได้ไหมดูซิว่าเขาทำอะไรกันนะนะ มีตำรวจมาเยอะแยะเลย เขามาฝึกเหรอ หล่อๆทั้งนั้นเลยเนาะอุ้ยเนาะเป็นตาฮัก วิวนี้สวยมากเพื่อนๆ ดูซิบรรยากาศ โอ้โห สุดยอด น่าจะโดดลงไปในทะเลนะ สวยงามมาก สวยมากเพื่อนๆ ดูซิเนี่ยขับรถวิว นี่ เขาเรียกว่า Highway One เนาะแต่สวยบรรยากาศดีมาก เราก็นั่งรถเปิดประทุนมา <laughs> ดูท้องฟ้า ตรงนี้สวยมาก บรรยากาศดี ดูคนได้เยอะแยะ So beautiful. This is my first time I came. ครั้งแรกที่แพทมานะเนี่ย จะบอกให้ จะมีอะไร บรรยากาศ อากาศดีสุดๆ โอ้ยดูทะเลสีเขียว สีฟ้าครามมาก บรรยากาศดี อากาศดี ดีนะเอาที่รวบผมมาด้วยนะ ผมไม่ไม่ปลิว <laughs> ถ้านั่งรถอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่รวบผมนะโอ้โห หวีผมไม่ออกเลย เป็นสังกะตังหมดเลยเนี่ย ภูเขาก็สวยเนาะ ทะเลก็สวย ภูเขาก็สวย แต่หิวข้าวแล้วตอนนี้ เมื่อไหร่จะได้ที่กินข้าวสักทีเนี่ย หาที่กินข้าวอยู่เนี่ย เพื่อนๆดูน่ารักขนาดไหนดูสิ นี่ ดูซะก่อน ดูนางทำอะไร อ่า แพทจะโคสเข้าไปใกล้ๆนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหนีหรือเปล่า <laughs> น่ารักมาก เชื่องมากเลย แต่ว่าเรามีแอปเปิลนะ ใช่ไหม เขาจะฟีดเขาไหมอ่ะ เขาอยากกินไหมล่ะน่ะ น่ารักมาก ดูสิ cute Oh my god it's so cute ดูสิ
<laughs> โอ้ย step ที่สามบรรยากาศสวยมากคือ Highway Highway One นี่สวยสุดๆ ดูดิเพื่อนๆดู บรรยากาศดีมาก โอ้โห สุดยอดอะดูน้ำทะเลดิ ดูคน คนเขามาดูสินะเขามาดูกระรอกเมื่อกี้ที่แพทถ่ายแหละกระรอกอะเห็นไหม คนเยอะแยะมากมายเห็นไหมเนี่ยเขามามาหา <laughs> ไอ้วันนี้ ไอ้คนมาด้วยก็กวนกวนนะมาถามอะไรหน่อยก็กวนมากโอ้ยแต่บรรยากาศ ดูความสวยดูความสวยผู้สวยมากอ่ะโอ้ Amazing มาก สุดยอดทริปนี้เป็นทริปที่ถูกใจมาก ขอบอก ดูซิน่ะเขาก็ถ่ายกันน่ะดูสิแพทก็จะถ่ายรูปกับไอ้เนี่ยนะมันก็โพสต์มากเลย <laughs> แพทก็อยากจะถ่าย รักอ่ะดูดิคิ้ว คนนึงเขาก็เล่นด้วย น่ารักไหมเพื่อนๆดูสิ หันมาทางนี้สิพ่อ หันไปทางนู้นว่ะอาหารอยู่นี่ฉันอยู่นี่ จะตกขอบอยู่แล้ว หาแต่ของกินนะนะตาเนี่ย โอ้ยหนอ มันมาซึ่งซี่ และแล้วเราก็หาที่นั่งกินข้าวได้แล้วก็จะหาได้ โอ้เล่นเอาเหงื่อแตก ดูก่อนว่ากาแฟมันยังร้อนอยู่ไหมอ่ะ โอ้ กาแฟหก เปิดก่อนนะ นี่แพทก็เตรียมตะกร้าปิกนิกมาเห็นไหมเนี่ย เต็มไปด้วยอาหารแต่ไม่รู้อะไรบ้าง ข้าวเหนียว น้ำพริก อันนี้ อันนี้ไม่กิน อันนี้ตอนเช้านี่เก็บดำเป็นปีเลย ต้องดูกาแฟก่อนว่าเขาโฆษณาบอกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะ มันมันยังร้อนอยู่ ลองดูซิว่าแพทจะเปิดออกมาแล้วมันจะร้อนหรือมันจะเย็น อ่ะ โอ้ตายละ มัน not cold <laughs> It's okay <laughs> ใช่ชิมก่อน แหมอุตส่าห์โฆษณาดิบดี สิบสอง ชั่วโมงยังร้อนอยู่ อืม hot perfect hot สิบสอง ชั่วโมงยัง hot อยู่ แหม ไปไว้ไปว่าเขายี่ห้อนี้นะนี่เห็นไหม this brand อ่านไม่ออก วิลเลียม วินเลส
Wellness.
Yes wellness เออฮะกวงกูก็นะ โอเค เราก็ได้กาแฟร้อนกับน้ำเย็น แล้วเราก็จะกินข้าวนะ เอาข้าว ผลไม้ ไม่ได้มีอะไรมากินเลย มีแต่ผลไม้นี่ มะม่วง กินมะม่วงก่อน ฮะ อืม ไก่ ไก่ทอด อือหือ หิวมาก ไทยสปูน ช้อน ชิมก่อนนะ อร่อย มันจะจริงไหม ชิมก่อน อืม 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 ยืด กินข้าว หิว กล้องฉันก็มันก็ไม่ อืม อืม เป็นอย่างนี้ ช้อน อ๋อ แพทจะกินกับอะไรเนี่ย ถั่วฝักยาว ซอฟต์ มิลอะไรดี มันฮอตน่ะ มัน เอ่อ ช็อกโกแลตมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันละลายหมดแล้ว แล้วก็ละลาย ไอ้เฟิร์ส sticky rice แพทจะกินในนี่นะ จะกินข้าว หิวข้าว
Yum yum.
นี่ ใส่ฝากิน แล้วก็ไก่ทอด หิว ไม่เห็นอาหารเลย วางอยู่ข้างล่าง กินได้ อืม อืม ไทยลองบีน ถั่วฝักยาว หิว แซ่บหลาย บอกไม่หมด เขาก็กินไม่หมด ชิคเก้น
Mm.
มีน้ำพริกมากินด้วย แพทมีน้ำพริกมากินด้วยมันเนี่ย ดูไมค์ว่าไมค์ติดหรือเปล่า มีน้ำพริกมากินด้วย ข้าวเหนียว กินข้าวก่อนหิวตาลายหมดแล้ว <laughs> กิน กินไก่ได้เป็นตัวแล้วหิวข้าวจัด หิวข้าวมาก จะทำ หิว สองไม้สองมือ โกด สไปซี่ หิวเวอร์หิววน กว่าจะหาที่จอดรถกินข้าวได้บ่ายสาม อืม แซ่บหลาย อืม อร่อยมาก เขาคือกิน อืม บรรยากาศดี อากาศเย็นเงียบ ไม่มีคนเลย เขาจอดรถกันนะเขา ไปไหนกันไม่รู้ เขาไปเดิน อันนี้จอดรถกินข้าว อันนั้นเขาจอดรถมา มา มาออกกำลังกาย แพ้ก็กิน ข้าวเหนียว ห้ามถามนะว่ามากับใคร มากับเพื่อน คลิปที่แล้วลงไปนี่ อื้อหือ คอมเมนต์กระจาย คอมเมนต์เยอะมาก จากคลิปที่แล้วที่ไปเที่ยว เที่ยวไหน คลิปที่แล้วที่ไปเที่ยวทะเลอ่ะ คอมเมนต์กระจาย ทุกวันนี้ยังไม่หยุดคอมเมนต์เลย ฉะนั้น ตอนนี้ไม่ต้องถามว่ามากับใคร <laughs> ปิดเป็นความลับ ไม่บอก ให้คิดเอาเอง พยายามที่จะตุ้ยน้ำพริก มีน้ำพริกถ้วยเดียวนะ กูได้เป็นอาทิตย์เลย กินกาแฟ กูกินอยู่คนเดียวนี่หว่า ละกะละกาม ยังไม่กินเลย นั่งมองกูกินอย่างเดียวเลยกินไป เดี๋ยวเขาจะอิ่มละ ลุงรองก็ซื้อถั่วฝักยาวมาฝาก คนหิวแล้วไม่กินนะกินแล้ว กินมะม่วง อืม รถเขาก็ขับเข้ามา สามวัน เดินทางสามวัน กว่าจะไปถึง LA บอกแล้วคนอื่นเขา ขับรถไปวันเดียว นี่ขับรถสามวัน แซ่บหลาย กินข้าวกับมะม่วงก็ได้นะ ข้าวก็ไม่กินหอม ให้ฉันนั่งกินอยู่คนเดียว แพทตุ้ยน้ำพริกเอาน้ำพริกมากระปุกหนึ่ง อยากกินน้ำพริก กินอาหารฝรั่งก็ไม่ถูกใจหรอกไม่ถูกปาก หัวผม กินข้าวไม่เป็น ไปแล้วเพื่อนๆมากินมาทักทายแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะ ขอตัวไปก่อนจิ้มข้าวเหนียวอีกคำก่อน แล้วแพทก็จะ เดินทางต่อ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนดินเนอร์เลย ดูดิลมมันลมมันเป่า น้ำมงน้ำมูกกระจายหมดเลย ไปก่อนเดี๋ยวขอเวลากินก่อน อืม อร่อย กินข้าวกับมะม่วงก็อร่อยนะ ไปละ ไว้เจอกันตอนต่อไป ตอนอาหารเย็นนะ ว่าจะไปกินอะไร ตบท้ายตอนจบนิดนึงเพื่อนๆ สวยมาก อยากให้เห็นว่าสวยจริงๆนะ แคลิฟอร์เนีย ทะเลที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันสวยมาก แต่มันหนาว ลมมันก็หนาวเย็น ต้องใส่แจ็คเก็ต ถ้าอากาศมันร้อนเหมือนเมืองไทยนะ อู้ย จะเป็นอะไรที่สวยสุดๆ เพราะว่าดูน้ำทะเลดิ ดูน้ำทะเล น้ำทะเลนี่ใสมองเห็นพื้นเลยนะ จะบอกให้ แต่มันลงไม่ได้ มันหนาว มันเย็น เป็นสาย Highway One ที่สวยที่สุดเลยนะ ในแคลิฟอร์เนียนี่ก็ว่าได้เลยเนาะ แต่แพทขี้เกียจลงแล้วอ่ะ จอดทุก stop จอดทุก step เลย จอดทุกทุกทุกที่ที่เขามีให้จอดนางจอดทุกที่เลย แล้วแพทก็เหนื่อยแล้วด้วย กินอิ่มแล้วก็ง่วงนอน อ่ะอ่ะอ่ะดูบรรยากาศ อ่ะ ดูไป สวยมาก เดินทางใกล้จะถึงโรงแรมแล้วก็จอดทุกสถานที่แล้วก็มาเจอไอ้นี่นะคะ แมวน้ำค่ะเพื่อนๆ ดูซะก่อน แมวน้ำนอนระเยงระยาย นอนตากแดดผึ่งแดดผึ่งลม ดูสิเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะ แมวน้ำนู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นไหมนอนตากแดดตากลมอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ เยอะแยะไปหมด ตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มี เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินไป โอ้โห ทำไมมันหนาวอย่างซีเนาะ แพทก็ไม่อยากจะให้กล้องมันสั่น <laughs> นู่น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 อะ ตรงนู้นอะ ตรงนู้นอะเยอะแยะเลยแมวน้ำ นู่นอะไกลๆลิบๆนู่นน่ะ เฮ้ย บอกแล้วทริปไป แอล เอ วันนี้นะ สามวันกว่าจะถึง แอล เอ เขาบอก เฮ้ย หนาว อ่ะ เดินพาเพื่อนๆเดินไป แพทจะพาไปดูแมวน้ำตรงนู้นน่ะนอนระเยงระยายเป็นร้อยๆตัวเลย เอ้ย หนาว เนี่ยไม่อยากจะมาเที่ยวทะเลที่แคลิฟอร์เนียก็มันมันหนาว แต่มันก็สวยนะ แต่มันสวยแบบหนาวนะ ขนาดนี้ summer แล้วนะนี่ ยังหนาวเลยคิดดูสิ เอา เออ มันลำบากลำบนเหลือเกินการถ่ายวิดีโอเนี่ย แต่มันมันหนาวอย่างสีลมก็แรง โอ้ย นู่นนู่นเห็นไหมแมวน้ำเยอะแยะมากมายเลย ถ่ายรูปหน่อย เอา เอา ถ่ายรูป เยอะไหมเพื่อนๆดูสิ โอ้ย แต่มันหนาว สั่นไปหมดแล้วนี่ โอ้ย จะถึงโรงแรมสักทีไหมนี่ มันจะไปนั่งกินข้าวก็จะหนาวตายนะ เสื้อกันหนาวก็ไม่ได้เอามา โอ้ตาย ไปแล้วเพื่อนๆ เจอกันก่อน เดี๋ยว ต้องรีบไปเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่ามันหนาว <laughs> มีหมาด้วยตรงนี้ ลมแรงมาก ดูลมดูผมเขาสิเห็นไหมนะ เห็นผมคนข้างๆไหมปลิวนี่ ผมหมาเนี่ยปลิวระยองระย่ายเนี่ย